สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนหมอหลองหมอลำ เอฟ ซี สุขุสุคนมือสาวกูผ้ามาเบิ่งบรรยากาศน้ำตกมันห่อนหลายเนาะ
ครับผม ครับฮ้อนมื้อนี้ฮ้อน
ห่อนทั่วประเทศไทย
อยู่ไสก็ฮ้อนขนาดว่าภูเรืออากาศดีๆนะมื้อนี้ยังฮ้อนเลย
เออ แมน สามสิบสี่องศาอยู่นี่น่ะ
โอ้
อยู่ทางบ้านฉันอุบลน่ะฉันเมื่อสี่สิบสองบู๊อยากจะบ้าตายเออ
อืม ป๊าดพี่น้อง สี่สิบสองนี่ว่ามันซ้อมลงอัน
เออ นรก
กระทะ <laughs>
อุ้ย คิดเห็นใจหมอลำเพิ่นลำยังก็เว้นเนาะอู้ต่างนาแลนาดำออกงานเนาะเออ
แม่น อีหลีอีเนาะ อืมลำยังกังเว้นจั่งซี้แหม
เออ ฉันเห็นงานไอ้ไอ้ไอ้โตไหมไอ้โตเราไปลำก็เว้นป๊าดแล้ววะคักแน่เถอะวะห่อนคักอยู่นี่ยังว่าเฮาอยู่น้ำตกมันล่มละเย็นเด้
อ๋อ ครับ อืม ครับ
เออ อยู่ทางพุ่นนะอายห่อนเขาวือวือนั่นแหละทุก
นี่ล่ะพี่น้อง
อืม
ล่าสุดเนาะหมอลำกว่าสิไปออกงานแต่ละงานบ่ว่าสิเจอเจอปัญหา
อืม แมน อืม
สารพัดบางงานก็คือรถเสียก็มีบางงานคนไปละเวทีถล่มก็ไม่ได้เห็นมาล่าสุดของซ่านเหล่าของเสียเออ
เออ เออแมนแมนเห็นบอสั้นเรานั่นเออ
พี่น้อง
ล่าสุด
เพราะฉะนั้นแล้ว
ที่เหตุ
ผู้จัดหรือว่าแฟนคลับเนี่ยต้องเห็นใจหมอลำให้มากๆเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่ในอ่าคนหมู่มากอยู่ในบ้านหลังเดียวกันบริหารเนี่ยมันยาก
อืม
แต่ว่าเพิ่นกะแต่ละวงเพิ่นก็มีการบริหารที่ต่างกัน
แมน
แต่ก็นำความสำเร็จมาให้แต่ละวงไม่เหมือนกันด้วยนะเอออย่างแสงทองฟินแลนด์
แมน ใช่ใช่ แมน
แฟนคลับเยอะมาก
เยอะไปไซมาไซนี่อุ้ยคนมาให้กำลังใจแม่แพ้วพอบิ๊กบอดบิ๊กเต็มอยู่เออ
อืม อีหลี อืม
แม่แพ้วแล้วก็สู่อีหลีเลยทองบางใหญ่หนึ่งแล้วก็ไปคักเดินทางไปคักเออนี่
อืม อีหลี แสงทองฟินแลนด์เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นหมอลำซิ่งที่วงใหญ่อันดับต้นๆเลยของประเทศไทย
ใช่เป็น
ในตอนนี้นะ
แมนแมน
ถ้าพูดถึงหมอลำซิ่งที่จะเอาแฟนคลับอยู่หมอลำซิ่งวงใหญ่เนี่ยต้องนึกถึงแสงทองฟินแลนด์
ถึง ถูก
อืม
ไปไสมาไสนี่อุ้ยคันคันบอกว่าแพ้วเผามาบอกอุ้ยไปไปให้ข่อยไปน้ำแนวสั่นข่อยอยากไปเบิ่งคันลูกคนมานี่ข่อยอยากไปหานาริตะอวสานเออ
อืม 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 เนาะ
นั่นแหละ แล้วล่าสุดน่ะ ผู้ใหญ่ฟินแลนด์เพิ่นโพสต์ว่าจังซี่
อืม
อืมเพิ่นเพิ่นคือสิศูนย์นั่นแหละเออเพิ่นว่าสิ
เกิดปัญหาอีหยังเกิดเรื่องหยังขึ้น
เกิดปัญหาเออ เรื่องหมอลำนี่แหละ
ต้องมีหยังเอาเพราะว่าเพราะบอสบิ๊กเพิ่นบ่ได้โพสต์ง่ายๆ
เออ ก็สั่น
การที่บอสบิ๊กออกมาโพสต์แบบนี้ต้องมีอีหยังเอาเว้าให้ผู้ชมฟังดู
แมน อืม เออเพิ่นว่าจั่งซี่จ้างหมอลำอ้อมสังกะสี ผู้จัดได้คนทะลุยอดได้กำไรขึ้นขึ้นละสามสี่แสนเนาะเพิ่นว่าวงหมอลำบ่เคยขอเพิ่มแม่นบ่เพิ่นก็ขอซ้ำที่เพิ่นจ้างไป
อืม อื ม แม่น
สมมุติว่าวงละสองแสนเพิ่นก็เอาแค่สองแสนเพิ่นบ่ได้ขอเพิ่มอีก
อืม อืม
ผู้จัดนั่นบางบางงานได้เกือบล้านพุ่นเด้อวิกแตกล้านขึ้นเออเพิ่นว่าจั่งซี่บัดยามเพิ่นขาดทุน
แม่นแม่นแม่น
สงสัยงานเพิ่นขาดทุน เพิ่นขอลดตัว ขอหมอลำเออต่อรองลงว่าซั่นเออต่อรองราคาว่าซั่นเงินก็ให้ซ่า
ต่อรอง เออ อืม อืม
อย่าจับเสือมือเปล่านะคะ
อืม
พักพักเงินไม่พร้อมอย่าจัดงานค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าจั่งซี่
นี่แหละอีกหนึ่งที่ผมอยากจะเว้าคือ
อู้ เออ
อ่า เขาเอิ้นหยังนะ ผู้จัดเนี่ย
อืม
คุณควรมีศักยภาพคุณประเมินจากของไว้ก่อน
แม่น
ถ้าเกิดว่าอ่ะถ้าเกิดนะ
เออ
หมอลำจริงๆเขาไม่อยากให้ขาดทุนหรอกหมอลำไปแสดงทุกงานอยากให้คนหลายตลอดแต่ว่าถ้าเกิดว่ามือหนึงเข้าไปจัดเราเป็นเท่าสำรวจ
อืม
location บ่ดีเหตุการตลาดบ่ดีแล้วเขาขาดทุนมาเขาเสียเอาเงินใส่ไปสำรองใจหมอลำอันเนี้ยต้องมีคุณต้อง
อืม อืม แม่นเจ้าต้องพร้อม
คุณต้องพร้อมอีหลี
เออ เจ้าต้องพร้อม เพราะว่าลงทุนมันมีความเสี่ยงเบิดสุผู้สุคน
อืม
เบิดทุกงานบ่แม่นว่าสิหวังแต่เอากำไรเด้
อืม แมน บ่แมนว่าเจ้าบ่มีเงินจักบาทแต่เจ้าอยากจ้างหมอลำเพื่อที่สิไปหากำไรนี่
เออ เออ เจ้าสิ แม่นบ่ถูก
คุณต้องคำนึงถึงความเสี่ยงด้วยเพราะว่ามันมีตรงนี้เรื่องว่าคนบ่มีเนี่ยมันต้องมีเคยเจอ
เออ อืม อืม
อืม
นั่นแหละ นี่แหละก็คือปัญหา ปัญหาใหญ่เลยแหละเรื่อง เรื่องเงินนี่
อีหลี
เออ คันเพิ่นว่า เออ ไปงานแล้วทำการแสดงบ่ได้หรือว่าฝนฟ้าฟ้าตกเฮ็ด
อืม อืมอืมอืม
โดนยกเลิกหยังหยังโดนหยังจั่งซี้แล้วแค่ลดลดให้อยู่เด้ลดลดให้ได้เล็กๆน้อยๆแต่ว่าอันนี้มันไม่มีอุปสรรคใดๆคือแสดงจนจบ
อืม ใช่
เออ แล้วมาขอต่อแล้วคุณขาดทุนจั่งซี้มันไม่ใช่
อืม
มันไม่ใช่เหตุผล
อีหลี
ใช่ไหม
แล้วการที่ว่าคนไปเบิ่งหน่อยหรือว่าขาดทุนเนี่ยบ่ได้เป็นความผิดของหมอลำ
เออ เออเออ แม่นบ่แม่น
หมอลำทุกๆคณะอย่างเช่นแสงทองฟินแลนด์เพิ่นมีแฟนคลับของเพิ่นหลายอยู่แล้วทำไมงานอื่นเขาได้กำไรล่ะเป็นอย่างงานอื่นที่เพิ่นไปออกคือวิกแต่คนหล่นสังกะสีเป็นอย่างอ่า
อืม แม่น เออ แม่นวิกแตก เห็นบ่เลาไปออกให้เลาว่าป๋าเปียกนั่นได้กำไรเป็นล้านล้านเลาว่าเออตอนนั้นเออบ่เคยมีปัญหาเลาว่าอือ
อ่า นั่นตัว ก็น่าได้อยู่ อืม สมมุติว่าบัตรร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะเป็นบอแสงทองฟินแลนด์
อืมแม่น
บัตรร้อยเจ็ดสิบบาทนี่เก็บจักห้าพันคนเอาสมมตินะห้าพันคนกับเธอปาไปเกือบล้านแล้วคูณเบิง
ประมาณ อืม อืม อุ๊ย แม่น
ห้าพันคูณร้อยเจ็ดสิบ
ห้าพันคูณร้อยเจ็ดสิบ
แปดแสนห้า
แปดแสนห้าจ้าง
ค่าหมอลำจักบาท
ถ้าจ้างหมอลำเอาสองแสนห้าจั่งซี้แหมหกแสนกำไร
เออ นั่นแต่กำไรหกเจ็ดแสน
เออแต่กำไรตั้งหลายบ่ได้น้อยๆเด้หมอลำ
อืม อีหลีพี่น้อง
เออยามได้น่ะเจ้าก็เอาเงินไปสำรองแหน่บ่แม่นว่าจะเอาไปใช้จ่ายจนเบิดแล้วก็มาอันคิดกับหมอลำจั่งซี้มันบ่ถูก
หรืออาจจะเป็นผู้จัดมือใหม่หรือเปล่าที่ยังไม่มีประสบการณ์
อืม
ถ้ามีประสบการณ์หรือว่าเคยจัดหมอลำมาก่อนอาจจะว่าเกิดแบบนี้คุณต้องเห็นใจหมอลำสิเขาเอ่ยว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแหมคุณสิเห็นแก่โตเอาประโยชน์จากของแค่จากของบ่ได้
อืม อืม อืมมื้อ
หมอลำเพิ่นเดินทางมาจักร้อยคน
อุ๊ยไปบักไกลหนึ่งแม่นรถแสงทองฟินแลนด์สิบกว่าคันนะคะแล้ว
รถเพิ่นจักคันเออ อืม
ลูกน้องลูกทีมบัดนี้บักหลายหนึ่งนักดนตอกดนตรีเพิ่นจ้างไปเบิดเสียเงินเบิดเดะน่ะ
อีหลี อืม
เออ เข้าฮอดเนื้อเพิ่นบางงานเพิ่นว่าจั่งซี้เคยเว้ากับเพิ่นบางเทื่อนั่นหัวหน้าน่ะบ่ได้หยังต้องเอาเงินน่ะ
อืม
เงินที่ได้หัวหน้าได้น่ะให้ลูกน้องเบิดเพิ่นว่าบางงานก็บ่ได้หยังงานไกลๆน่ะเพิ่นบ่ได้เดะไกลๆจากบ้านเพิ่นน่ะไกลๆจากยโสน่ะเพิ่นว่าเดินทางไปแต่ละเทื่อแล้วค่ารถเดือนหนึ่งค่าน้ำมันรถหกเจ็ดแสนแล้วอะ
อืม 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 อืม
ไม่ได้รวมค่าประกันค่าพรบค่าอะไรตั้งหลายอย่างหัวหน้าเป็นคนรับผิดชอบเบิดเดะ
อืม
ต้องเอาเงินให้ลูกน้องเบิดแหมเออดูแลลูกน้องหมดน่ะเออ
อืมน่าเห็นใจ
น่าเห็นใจเพิ่นเดะ
น่าเห็นใจแสงทองฟินแลนด์
อืม
ช่วงนี้เจอปัญหาหลายคักบางงานเดินทางไปนั่นน่ะตั้งเวทีแล้ว
เออ เออ
เพิ่นเขาเรียกร้องเรียนบ่ให้แสดง
ร้องเรียนบ่ให้แสดงเออฮอดเวลาแสดงก็บ่ได้แสดง
อืม
ไปฮอดบ่ทันได้แสดงก็
อืม
กลับจังซี่แหมเออเสียหายนั่นแหละ
อืม นี่ล่ะพี่น้อง
อืม
เขาต้องเห็นใจหมอลำในเด้อ
ให้ใจหมอลำ
ว่อนพูดจ๋าทุกคนต้องคำนึงถึงศักยภาพของเจ้าของก่อนอันดับหนึ่งว่าสามารถ
อืม อืม
สามารถทำการตลาดได้ดีไหมดีแค่ไหนทำ
อืม อืม
มันต้องสำรวจหลายๆอย่างอีหลีคุณ
สำรวจหลายๆอย่างแล้วก็มีเงินสำรองอย่างน้อยก็มีเงินสี่ห้าแสนหน่อยสำรองให้เพิ่นแน่เออคิดตอนคิดตอนบ่ได้แน่เออคิดตอนลุกทุนขาดทุนอย่าสิคิดจะได้กำไรจังซี่แหมเออ
เออ ใช่ อืม อืม อีหลี แล้วอีกอย่างหนึ่งสำคัญมองที่ไปตั้งที่จัดงานก็สำคัญ
เออ สำคัญเด้
คุณสำรวจก่อนหรือเปล่าสำรวจหรือยังบ่แม่นว่าไปตั้งอยู่ในป่าในหุบเขาผุ่นก็บ่มีคนไปเบิงอันนั้นก็มันบ่มีอีหลี
เออ บ่ อืม ต้องสำรวจวันเวลาด้วยนะบางทีทำทำวันอาทิตย์เมื่อคืนวันอาทิตย์หรือเปล่าคนเขาสิไปเฮ็ดงานมื้ออื่นจังซี่บางเทื่อเขาก็บ่ได้ไปเบิ่ง
เออเออ อืม โอ้ อืม
ถ้าจัดงานวันศุกร์วันเสาร์อย่างเงี้ยเขาไปดูได้บางทีเขาไม่ไม่มีงานเสาร์อาทิตย์อย่างนี้เออมันมันหลายเหตุหลายหลายเหตุผลเออ
ใช่ใช่ใช่ อืม นี่ล่ะพี่น้องเนาะ
อืม
เข้ากับมาให้กำลังใจ
แม่เท่า
แสงทองฟินแลนด์บ่หัวาเจอปัญหาดราม่าอหย่างแน่มือมือหนึงหลายอยู่
แม่น เออ เออหลายจักเราสิเฮ็ดขายของแน่เนาะจักเราสิไปงานหมอร้องหมอลำแน่จักสิทางใดแน่เอาเอ้ยแพ้วก็ไอ้บอสบิ๊กน่ะเออจักเพิ่นเฮ็ดอิหยังแน่
เออ อืม อืม แม่นแต่เขาก็บ่ค่อยห่วงดอกพี่น้องเพราะว่า
นี่แหละ อืมเพิ่นเก่ง
เอื้อยแพ้วพราวแสงทองเราเก่งเราสตรอง
เลาเก่ง อืมแม่น
เราเก่ง ดราม่ามาเล่าฟาดแต่เรื่องพวกนี้อาจจะไม่รู้ว่าดราม่าหรือเปล่าแต่
อืม เออ
เพื่อนก็เอามาโพสต์เพราะว่าย่อมบ่ได้หรือเปล่าเป็นเรื่องที่เก็บแบบอึดอัดอยู่ข้างในแหม
แม่น แม่น อึดอัดอึดอัดถ้าบ่อึดอัดค่ะเพิ่นบ่ออกมาโพสต์ดอกมันก็ต้องมีแน่แหละ
เก็บ อืม เนาะพี่น้อง
อาจจะอืมอาจจะจ่ายจ่ายก็บ่พอใจแหมอาจจะผ่อนจ่ายก็ได้หรือเปล่าประมาณนี้เออ
อืม อืม เข้าใจอยู่
เขาต้องกินต้องอยู่ไหมล่ะเออเขาต้องค่าใช้จ่ายเขาต้องให้ลูกน้องไหมล่ะเออ
เนาะ เนาะ ลูกน้องแต่จะคนพี่น้อง
เออนั่นแหละก็ไม่น่าเลยนั่นแหละค่ะพ่อพี่น้องเฮาต้องเห็นใจหมอร้องหมอลำหลายๆเพิ่นมาให้เฮาม่วนเนาะเฮาม่วนเฮาซื่นเฮามีความสุขเออบ่แม่นว่าคนทั่วไปสิมาร้องม่วนให้เฮาได้อันนี้เพิ่นเป็นหมอลำเป็นนักร้องมีชื่อเสียงจังซี้แหมออกงานค่าใช้จ่ายเพิ่นก็บ่อึดจังซี้เนาะเฮาก็เห็นใจเพิ่นอืมเห็นใจเพิ่นแหน่
ครับ ครับ อีหลี อ๋อนี่แหละพี่น้องให้กำลังใจแค่พาวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็คณะแสงทองฟินแลนด์ทุกคนนะครับผมอืม
นั่นแหละ อืม แม่น ค่ะ ค่ะ นั่นแหละสองคนเฮาก็มาฝากแค่นี้แหละพ่อแม่พี่น้องอืมโอ๊ยไปเล่นน้ำต่อบ่เฮาวะ
ครับผม ไปไปไป
เออ
เย็นเย็นพี่น้อง
เออ เย็นอีหลีน้ำตกอยู่นี่นั่นเย็นชื่นใจไปละค่ะไปเล่นน้ำก่อนบ๊ายบาย
ครับ